สวัสดีค่ะ นี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ สงครามอ่าวเริ่มต้นขึ้นด้วยการที่อิรักลุกรานคูเวตเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 1990 เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญสำหรับการทำความเข้าใจกับตะวันออกกลางในปัจจุบัน วันนี้เรามาดูเรื่องราวของสงครามอ่าว ซึ่งสร้างระเบียบโลกใหม่ที่ทำให้สหรัฐอเมริกากลายเป็นศูนย์กลางและทำให้กลายเป็นสาเหตุของสงครามอัฟกานิสถานและสงครามอิรักครั้งที่ 2 กันค่ะ เพื่อให้เข้าใจถึงสงครามอ่าวที่ปะทุขึ้นในปี 1990 เราต้องย้อนกลับไปในทศวรรษ 1900 เมื่อมีการค้นพบน้ำมันในประเทศที่ตอนนี้ก็คืออิหร่าน ในปีคศ 1901 วิลเลียม ดาร์ชีชาวอังกฤษได้รับสิทธิ์ในการขุดน้ำมันภายในอิหร่าน โดยให้เงินจำนวน 20,000 ปอนด์และกำไร 16% จากการขายน้ำมันให้แก่มูซาฟาอิดิน ซึ่งณตอนนั้นเป็นกษัตริย์แห่งเปอร์เซีย ซึ่งตอนนี้ก็คืออิหร่านในปัจจุบัน ในเดือนพฤษภาคม 1908 มีการค้นพบแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของอิหร่าน และตามคำขออย่างหนักจากรัฐมนตรีกองทัพเรือวินสตันเชอร์ชิลผู้รู้คุณค่าเชิงกลยุทธ์ของน้ำมัน รัฐบาลอังกฤษได้เข้าไปซื้อหุ้น 51% และบริษัทน้ำมันแองโกลเปอร์เซียก็ได้จัดตั้งขึ้น บริษัทแองโกลเปอร์เซียได้เปลี่ยนเป็นบริษัทแองโกลอิหร่านในปี 1935 และอีกครั้งหนึ่งในปี 1954 เปลี่ยนชื่อเป็น British Petroleum นั่นก็คือ BP บริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ในปัจจุบันก็ได้ถือกำเนิดขึ้นแบบนี้ อย่างไรก็ตามในขณะที่ความไม่พอใจของประชาชนต่อราชวงศ์คาจาที่ทุจริตสมรู้ร่วมคิดกับอังกฤษมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น เลซาคานซึ่งเป็นทหารก็ได้ก่อรัฐประหารในปี 1921 และขึ้นเป็นกษัตริย์ หลังจากนั้นราชวงศ์ปาลาวีก็เริ่มต้นขึ้น เพื่อหลุดพ้นจากอิทธิพลของอังกฤษได้มีการสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตกับเยอรมัน จ้างที่ปรึกษาทางการเงินชาวอเมริกัน และส่งเสริมความทันสมัยให้เกิดขึ้นในอิหร่าน แต่ด้วยการระเบิดของสงครามโลกครั้งที่ 2 ในปี 1939 เมื่ออิหร่านประกาศตัวเป็นกลางและปฏิเสธที่จะร่วมมือกับฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งมีอังกฤษและสหภาพโซเวียต โดยเกรงว่าเยอรมันจะเข้ายึดแหล่งน้ำมันของอิหร่านและบุกอิหร่าน โดยทางภาคเหนือถูกครอบครองโดยสหภาพโซเวียตและทางใต้โดยอังกฤษ ในเวลานั้นเลซาคานมอบบัลลังก์ให้กับลูกชายของเขาโมฮัมหมัดเลซาและลี้ภัยไปแอฟริกาใต้ ต่อมาภายหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ในขณะที่กระแสชาตินิยมได้แพร่กระจายไปทั่วโลก การเคลื่อนไหวเพื่อขับไล่มหาอำนาจตะวันตกก็เกิดขึ้นเช่นกันในอิหร่าน และในปี 1950 เมื่อซาอุดิอาระเบียลงนามในสัญญากับบริษัทน้ำมันของอเมริกา เพื่อแบ่งกำไร 50-50 ความไม่พอใจกับอังกฤษก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น ในขณะนั้นอังกฤษตกลงที่จะให้ผลประโยชน์แก่อิหร่าน 16% แต่ในความเป็นจริงแล้วให้อิหร่านเพียง 8-10% หลังจากที่อังกฤษปฏิเสธข้อเสนอให้เปลี่ยนผลกำไรจากการขายน้ำมันเป็น 50-50 ในปี 1951 มอสซาเดสนักชาตินิยมที่สนับสนุนให้น้ำมันเป็นของชาติได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยการสนับสนุนอย่างล้นหลามจากชาวอิหร่าน และวันรุ่งขึ้นหลังจากที่โมซาเดสได้รับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีพระราชบัญญัติกฎหมายยึดอุตสาหกรรมน้ำมันให้กลับมาเป็นของรัฐได้รับการอนุมัติจากรัฐสภา ด้วยเหตุนี้อังกฤษจึงวางแผนที่จะบุกอิหร่านโดยการระดมกำลังทหารแต่สหรัฐคัดค้านการรุกรานอิหร่านโดยกังวลว่าโซเวียตจะเข้ามาแทรกแซง สหรัฐอเมริกาและอังกฤษซึ่งไม่ต้องการให้อิหร่านควบคุมน้ำมันทำให้บริษัทน้ำมันของอเมริกาและอังกฤษซึ่งครองตลาดน้ำมันโลกคว่ำบาตรน้ำมันอิหร่านและปิดกั้นเส้นทางการส่งออกน้ำมันของอิหร่าน มาตรการการปิดล้อมนี้ทำให้รัฐบาลของโมลาเดสประสบกับวิกฤตเศรษฐกิจอย่างรุนแรง อย่างไรก็ตามเขาไม่ยอมจำนนต่อการคุกคามของอังกฤษโดยกล่าวว่าหากคนรุ่นปัจจุบันไม่สามารถขายน้ำมันของเราได้เนื่องจากการห้ามนำเข้าของอังกฤษเราก็ปล่อยให้น้ำมันอยู่ในพื้นดินสำหรับคนรุ่นต่อไปได้ ภายใต้สถานการณ์เหล่านี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือกษัตริย์ปาลวีที่2ซึ่งถูกจำกัดการปกครองภายใต้รัฐบาลของโมลาเดสได้ปลดโมลาเดสจากการเป็นนายกรัฐมนตรีเพียงฝ่ายเดียวในปี 1953 ด้วยเหตุนี้ชาวอิหร่านจึงประท้วงและการประท้วงได้ขยายในวงกว้างกษัตริย์ปาลวีที่2ถูกเนรเทศไปยังกรุงโรม และเนื่องจากสถานการณ์ในอิหร่านเช่นนี้ไม่เอื้ออำนวยต่อสหรัฐอเมริกาและอังกฤษสหรัฐอเมริกาและอังกฤษจึงวางแผน Operation Ajax หรือปฏิบัติการ Ajax เพื่อล้มล้างระบบการปกครองของโมลาเดสและฟื้นฟูกษัตริย์ปาลวี เป็นการปฏิบัติการร่วมระหว่าง CIA และหน่วยข่าวกรองของอังกฤษ MI6 โดยในตอนแรกปล่อยให้เกิดการจลาจลในอิหร่านและปล่อยให้ทำการรัฐประหารในนามความมั่นคงทางสังคมเป็นการปฏิบัติการเพื่อฟื้นฟูปาลวีที่2ขึ้นเป็นกษัตริย์ และในที่สุดเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 1953 ในการรัฐประหารของทหารที่นำโดยนายพลซาเดสรัฐบาลชาตินิยมที่นำโดยโมซาเดสถูกโค่นล้มและปาลวีที่2ได้กลับสู่บัลลังก์ อย่างไรก็ตามปาลวีที่2ซึ่งกลับมาในลักษณะนี้ได้ก่อตั้งซาเวกซึ่งเป็นหน่วยข่าวกรองด้วยความช่วยเหลือจาก CIA ของสหรัฐและกดขี่ผู้ไม่เห็นด้วยซึ่งทำให้ประชาชนโกรธมากขึ้นเรื่อยๆนอกจากนี้ผลกำไรส่วนใหญ่จากการขายน้ำมันยังตกเป็นของชนชั้นปกครองของอิหร่านทำให้ชีวิตของประชาชนทั่วไปยากลำบากขึ้นในช่วงต้นทศวรรษ 1970 สถานการณ์เลวร้ายลงถึงขนาดที่ประชากร 10% ที่ร่ำรวยที่สุดของอิหร่านเข้าครอบครองมากกว่า 40% ของ GDP การเมืองที่กดขี่ การแบ่งขั้วความมั่งคั่งอย่างชัดเจน และความโกรธของประชาชนที่มีต่อสิ่งเหล่านี้ ในที่สุดก็แสดงออกมาในการปฏิวัติอิหร่านในปี 1979 สิ่งที่อิหร่านได้รับหลังจากประสบความสำเร็จในการปฏิวัติอิสลามนั่นก็คือการถูกแยกออกจากประชาคมระหว่างประเทศ การปฏิวัติอิสลามที่ประสบความสำเร็จในอิหร่านทำให้ชาวชาตินิยมอาหรับหวังว่าพวกเขาจะสามารถหลุดพ้นจากอิทธิพลของตะวันตกและสร้างรัฐสำหรับชาวอาหรับได้ แต่สิ่งนี้ทำให้ชนชั้นปกครองที่ปกครองรัฐอาหรับกลัวว่าการปฏิวัติอาจเกิดขึ้นในประเทศของตน โดยเฉพาะในอิรักซึ่งมีพรมแดนติดกับอิหร่านและการปฏิวัติอิสลามในอิหร่านถือว่าเป็นภัยคุกคามครั้งใหญ่ เมื่อพิจารณาจากองค์ประกอบของประชากรของอิรัก มุสลิมซุนนีคิดเป็นประมาณ 35% และมุสลิมชีอะห์ประมาณ 60% เป็นเวลานานที่มุสลิมซุนนีมีอำนาจทางการเมืองและมุสลิมชีอะห์ส่วนใหญ่ถูกกีดกันออกจากอำนาจ ดังนั้นซัดดัมฮุสเซนซึ่งเป็นประธานาธิบดีในขณะนั้นจึงตัดสินใจทำสงครามกับอิหร่านเพื่อสกัดกั้นผลกระทบการปฏิวัติในอิหร่านที่ซึ่งอิสลามชีอะห์เป็นกระแสหลักและเพื่อรักษาเส้นทางเข้าถึงทางทะเลแห่งเดียวของอิรักนั่นก็คือทางน้ำซัตแอลอาหรับซึ่งอยู่ในข้อพิพาทกับและสหภาพโซเวียตก็สนับสนุนอิรักซึ่งมีพรมแดนติดกับอิหร่านด้วยเพราะกลัวว่าจะมีอิทธิพลต่อประเทศอิสลามในสหภาพโซเวียตในวันที่ 22 กันยายน 1980 สงครามอิหร่านอิรักได้ระเบิดขึ้นโดยสหรัฐอเมริกาและประเทศอาหรับเช่นซาอุดิอาระเบีย คูเวต และสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ก็สนับสนุนฮุนเซนแห่งอิรักในการสกัดกั้นอิทธิพลของการปฏิวัติอิหร่าน เมื่อเข้ารุกรานอิหร่านฮุนเซนคาดว่าสงครามจะยุติลงในเวลาอันสั้น อาวุธส่วนใหญ่ที่อิหร่านมีในตอนนั้นเป็นอาวุธที่ผลิตในอเมริกาและอังกฤษและเมื่อเกิดการปฏิวัติอิหร่านสหรัฐก็สั่งห้ามการส่งออกอาวุธและชิ้นส่วนและคาดว่าการใช้อาวุธจะเป็นเรื่องยากเป็นเพราะพวกเขาคาดว่ากองกำลังที่ต่อต้านการปฏิวัติในอิหร่านจะร่วมมือกับอิรัก ตรงกันข้ามกับความคาดหวังของฮุนเซนเมื่อประชาชนชาวอิหร่านรวมกันเป็นหนึ่งเดียวคนหนุ่มสาวจำนวนมากอาสาที่จะไปเกณฑ์ทหาร และอิสราเอลที่ไม่ต้องการให้ฮุนเซนซึ่งเป็นศัตรูกับอิสราเอลมากที่สุดในขณะนั้นชนะสงครามได้จัดหาอาวุธให้อิหร่านและในปี 1981 เมื่อเรแกนกลายเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาเริ่มส่งอาวุธให้ทั้งอิหร่านและอิรัก กล่าวว่าทั้งอิหร่านหรืออิรักเป็นเพราะสหรัฐไม่ต้องการให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะสงครามอย่างท่วมท้นในที่สุดด้วยความเสียหายร้ายแรงต่อทั้งสองประเทศสงครามอิหร่านและอิรักสิ้นสุดลงในปี 1988 8 ปีในการทำสงคราม สงครามอิหร่านอิรักเป็นสงครามสนามเพาะที่ใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งโดยมีการคาดว่ามีผู้เสียชีวิตสูงสุดประมาณ 1 ล้านคนและยังเป็นสงครามที่ทำลายล้างที่ใช้แก๊สพิษอีกด้วย ตรงกันข้ามกับความต้องการของสหรัฐภายหลังสงครามอิหร่านและอิรักกลายเป็นมหาอำนาจทางทหารในตะวันออกกลางเนื่องจากมีอาวุธจำนวนมหาศาลที่จัดหาให้ในช่วงสงครามอิหร่านและอิรัก แต่ภายหลังสงครามสิ่งที่เหลืออยู่สำหรับฮุนเซน ซึ่งคิดว่าเขาต่อสู้กับอิหร่านในนามของชาวอาหรับนั้น ได้กลายเป็นหนี้มหาศาลถึง 80,000 ล้านดอลลาร์ หนี้นี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามอ่าวในที่สุด เนื่องจากอยากให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจที่มาที่ไปของเรื่องราวทั้งหมด จึงไม่สามารถจบได้ภายในคลิปเดียว โดยท่านผู้ชมสามารถรับชมเรื่องราวภาคต่อในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ท่านผู้ชมสามารถเป็นผู้สนับสนุนช่อง เพื่อให้ช่องสามารถดำเนินแบบนี้ต่อไปได้ โดยการโอนเงินผ่านเลขที่บัญชีที่ขึ้นให้อยู่นี้ ขอขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการโอน การกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ